สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ก็จะจ๋า ลิ้นพันกันย่าจ๋าก็จะพามาดูค่ะเนี่ยอาการผักของย่าจ๋าค่ะ ตอนนี้เจอปัญหาแบบนี้ค่ะ โคนรากเน่าโคนเน่าค่ะย่าจ๋าจะถอนออกนะคะ ค่ะเห็นไหมโคนเขาจะเน่าเลย แล้วก็ จะถอนรากออกมา เอาออกทิ้งนะคะ เขาจะเน่าแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ย่าจ๋าเจอปัญหาแบบนี้ เกือบทุกแปลงเลยนะคะ จะมี แบบนี้ค่ะ มีรากเน่าโคนเน่าแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ย่าจ๋าก็ถอนแปลงนี้ไป ช่วงนี้ค่ะ เป็นปีที่แล้วที่เริ่มปลูก ก็เป็นประมาณช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงจะเข้าหน้าร้อนเนี่ยค่ะ แล้วก็มีฝนตกลงมาแซมบ้าง เนี่ยเป็น ย่าจ๋าว่ามันเป็นโรคประจำตัวของพืชผักหน้าร้อน จะเป็นประมาณนี้แน่เลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นแปลงที่ปลูกซ้ำเนาะเหมือนที่บ้านย่าจ๋าเหมือนกันเมื่อเช้าย่าจ๋ายังไม่ได้ลงคลิปไป บ้านย่าจ๋าก็ทำเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้แหละ ก็ คือทำแบบนี้เลย ทำแบบประมาณนี้แหละ ก็ปลูกซ้ำ ย่าจ๋ารดน้ำไปนะคะ ก็ไม่ค่อยชุ่มเท่าไหร่ย่าจ๋าน้ำหมดค่ะวันนี้ต้องมาเติมน้ำย่าจ๋าก็เลยพามาดู ว่า มันเจอปัญหาตอนนี้รากเน่าโคนเน่า คะน้าก็ได้น้ำไม่เต็มที่ค่ะน้ำหมด ย่าจ๋าหิ้วใส่บัวเล็กรด ก็ได้ แปลงละบัวสองบัว เดี๋ยวย่าจ๋าจะต้องลากสายยางเติมน้ำค่ะวันนี้แต่ขออย่าให้แดดแรงเลย เพราะว่า เดี๋ยวย่าจ๋าต้องไปปรุงดินอีกเสร็จแล้วก็จะมารดน้ำหรือจะมาลากสายยางเติมน้ำให้ถึงช่วงเย็นย่าจ๋าจะรดน้ำด้วยสายยางด้วยเลยทีเดียวนะคะเนี่ยค่ะต้นนี้ก็มีส่อแววอาการค่ะเนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะย่าจ๋าจะถอนออกเลย เพราะว่าเอาไว้ก็ไม่รอดค่ะ จะมาดูกันระบบรากเขาเนี่ยค่ะเริ่มมีเน่าแล้วเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ โรคประจำตัวเลยนะคะ ประจำตัวแล้วประจำปีแล้วก็ประจำฤดู ประจำฤดูกาลนะคะ ก็เนี่ยค่ะ จะเป็นโรคประมาณเนี้ย ก็เป็นกับทุกแปลงเลยนะคะ ตอนนี้ ไม่เว้น แม้กระทั่งในล้อยางนะคะ ในล้อยางย่าจ๋าก็ เจอนะคะเนี่ยค่ะ เหมือนกันโคนเน่าอันนี้ออกมาเลย มันจ่อมาหลายวันแล้วค่ะ ว่าจะเน่าแบบนี้ย่าจ๋าก็ เด็ดถอนออกนะคะ ถอนออกย่าจ๋าคงตากดิน ตากนะก็ช่วยอะไรได้ไม่มากหรอกค่ะ เพราะว่า ถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้แล้วนะ ต้องเอา เชื้อไตรโคเดอร์มากับBT BV อะไรของย่าจ๋าเรียกไม่ค่อยถูกนะคะ ที่พี่แอนเขาแนะนำมาดูในคลิปของเกษตรสู่กลางกรุงนะคะ ก็ย่าจ๋ายังหาซื้อไม่ได้ย่าจ๋าจะเอามาใช้ ถึงย่าจ๋าไม่ได้ใช้ในแปลงพวกนี้ อนาคตย่าจ๋ากลับไปอยู่ต่างจังหวัดย่าจ๋าปลูกผัก ค่ะย่าจ๋าพูดถึงไหนเราไม่รู้เมื่อกี้ เจ้าของบ้านใหญ่นะคะเขาสั่งต้นมะนาวมา แบบว่า ไม่มี ขุยมะพร้าวมีแต่รากที่ตอนขุยมะพร้าวก็ไม่มีคือแห้งทั้งใบทั้งก้านไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะเอามาให้ดูเมื่อกี้ ก็เลยแบบคุยกับเขาอยู่พักหนึ่งนะคะสวนผักย่าจ๋า พาดูที่แบบว่ามันรากเน่าโคนเน่าเนาะ ย่าจ๋าก็ พยายามถอนนะคะอันไหนที่มันเริ่มไม่ดีก็จะถอนออกนะคะ เริ่มที่จะเป็นโคนเน่า ถอนไปกินดีกว่าค่ะก่อนที่เขาจะเน่า อันนี้ก็เริ่มไม่ดีแล้วค่ะย่าจ๋าจะถอนเลย ถอนออกมาเลย เริ่มไม่ดีแต่ย่าจ๋าเอาไปกินนะคะดีกว่าปล่อยให้มัน ไอ้นี่นะคะ ปล่อยให้มันแห้งไปแล้วเราก็ไม่ได้กินเนาะ นะคะ อันไหนที่มันกินไม่ได้เราก็ไม่ต้องกินมัน อันไหนที่แบบเรารู้ตัวก่อนว่ามันจะ เน่าก็เอามากินก่อนนะคะ ก่อนที่มันจะเน่า แปลงนี้ก็ พอไปได้อยู่ค่ะแต่ว่ารอบนี้ย่าจ๋าไม่พอใจกับผลงานการปลูกผักเลยนะคะเพราะว่าเนื่องด้วย โรคพืชด้วย แล้วก็กล้าผักด้วย อันนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ โอเคอยู่ เดี๋ยวย่าจ๋าจะตัดแล้วค่ะ วันไหนก็จะตัดละตรงเนี้ยเดี๋ยวจะตัดออก แต่แปลงเนี้ย แกนแรบบิดนะคะ แกนแรบบิดย่าจ๋าปลูกครั้งแรกย่าจ๋าก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้นพุ่มแค่ไหนนะคะย่าจ๋าบอกไม่ถูก ก็ดูกันไปก่อนย่าจ๋ายังไม่ตัดนะคะ แรกเขาจะเป็นแตกพุ่มได้อีกเยอะอยู่เพราะว่าดูสภาพข้างในเขานี่ค่ะยอดแทงออกมาเยอะอยู่ อันนี้เก็บไว้ก่อนย่าจ๋ายังไม่ตัด ย่าจ๋าจะทยอยตัด พวกนี้นะคะ ออเดอร์มาแล้วประมาณ20กว่าถุง ถ้าไม่พอย่าจ๋าก็ไล่ตัดหมดเลยค่ะเคลียร์แปลงตากดินแดดจัดๆอย่างนี้ค่ะตากดินเลย ย่าจ๋าจะตากดิน ดูผักกาดขาวต้นนี้ย่าจ๋าค่ะ ที่ย่าจ๋าตัดต้นใหญ่ออกไปตอนแรกต้นเขาใหญ่ประมาณนี้แหละค่ะย่าจ๋าตัดไปกิน2ต้นนะคะก็จะเหลือต้นเล็ก ต้นเล็กต้นหนึ่งแล้วก็ต้นเล็กๆอีกต้นหนึ่งทีนี้ย่าจ๋าจะตัดต้นนี้ไปกิน แล้วก็จะเหลือต้นเล็กนี้ไว้ให้เขาโตนะคะข้างล่างย่าจ๋าก็ต้นหอมมาปลูกเห็นไหมคะพอเราตัดผักกาดใบปุ๊บต้นหอมก็จะขึ้นมาแทนที่ นะคะก็จะมีกินตลอดรอยคนถอนไปกินปุ๊บย่าจ๋าก็เอามาปลูกใหม่ อย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ให้แบ่งปัน เขากินนะคะก็ถอนไปได้นะคะย่าจ๋าไม่ว่าหรอก ถอนได้เลยแต่มันงามมากเลยนะคะ กอนี้งามใหญ่มาก ค่ะ พอเราถอนไปกินเราก็จะได้อย่างต้นหอมต้นเล็กเกิดขึ้นอีกผักกาดขาวก็เหลืออยู่บ้างนิดหน่อยเดี๋ยวยายจ๋าจะเอามาลงตรงแปลงนู้นค่ะแปลงนู้นก็เริ่มฟื้นตัวแล้วไอ้ผักกาดขาวที่หนอนกินกันนะคะ พูดถึงกล้าผักยายจ๋าดีกว่า แปลงนี้ยังพอได้นะคะ ยังดูเห็นว่ามันมีโตขึ้นมาบ้าง แต่แปลงนี้นะคะ กล้าผักรอบนั้นยะจ๋าแบบว่า คือถ้ากล้าผักอายุเยอะบางครั้งแล้วอากาศไม่เอื้ออำนวยนะคะ ถ้ากล้าผักอายุเยอะอย่างของยะจ๋ามันอายุเกินมันยืดแล้วยะจ๋าเสียดายยะจ๋าก็เอามาลง แล้วมันก็จะประมาณแกนๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวนะคะกล้าผักอายุเยอะ แล้วยืดพอเอามาลงเขาก็งามเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าจะงามไม่เต็มที่เท่ากับกล้าอายุน้อย ถ้าหน้าร้อนก็จะประมาณนี้ค่ะแกนแกนอาจจะแค่พอได้กินนะคะไม่ได้ขาย อันนี้ก็เหมือนกันแทบจะมองไม่เห็นเลยเห็นไหมคะไม่กระเตื้องไปไหนมาไหนเลย การปรุงดินที่ดี การทำแปลงที่ดีก็มีส่วน อากาศก็มีส่วนนะคะเพราะฉะนั้นการปลูกผักแต่ละรอบของย่าจ๋าก็ไม่ได้งามเสมอไป ไม่ได้งามเสมอไปและไม่ได้งามตลอดทุกรอบนะคะก็จะมีแปลงที่งามกับไม่งามก็ปะปนกันไปเพราะว่าเรายังไม่ใช่ ทำอาชีพแบบสวนใหญ่ๆแบบว่าต้องมีสารชีวพันธุ์มาฉีดพ่นมีเครื่องมือทุกอย่างยะจ๋ายังไม่มีถึงขนาดนั้นนะคะยะจ๋าก็ทำตามที่ยะจ๋าชอบแล้วก็อยากจะทดลองไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงเวลายะจ๋าทำที่สวนที่ชัยภูมิแล้วมันจะต้องแบบว่าเราจะต้องรู้วิธีป้องกันวิธีอะไรนะคะก็คือจะทำไปแบบนี้นะคะทดลองไปเรื่อยแล้วเก็บข้อมูลเอาไปแก้ไข ที่ทำที่สวนบ้านเราเนื้อที่เยอะๆนะคะ
อันนั้นที่มีความประสงค์มีความต้องการ
ก็ ยะจ๋าพาอัปเดตสวนผักที่กำลังเกิดโรค ระบาดตอนนี้ <laughs> เรียกว่าโรคระบาดนะคะ เป็นโรครากเน่าโคนเน่าแล้วก็กล้าผักที่เอามาลงแล้วก็แกนยืด แล้ว กับอากาศหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนเขาก็จะไม่โตเขาก็จะแกนอย่างเงี้ยค่ะก็รอชมรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะว่าเขาจะงามได้แค่ไหนยายจ๋าไม่กล้าการันตีแล้วค่ะรอบเนี้ย เพราะว่า อากาศเขาแบบนี้แล้วส่วนนี้ น้ำก็ไม่ค่อยถึงเหมือนที่บ้านยายจ๋าด้วยที่บ้านยายจ๋าก็ยังมีงามไม่งามแต่ที่นี่ก็คือ เรามาอาศัยเขาปลูกแล้วน้ำก็อยู่ไกลยายจ๋าก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ ก็มันเหมาะสำหรับกับปลูกพืชที่แบบว่าไม่ค่อยต้องการดูแลอย่างมะเขือพวง มะเขือเปราะ กะเพราโหระพา ลงดินอะไรพวกนี้ค่ะปรับแล้วก็ลงอย่างเงี้ยเราจะมีตัดได้ตลอดแต่ยายจ๋าก็อยากได้ผักพวกนี้เนาะยายจ๋าก็ฝืนตัวเองทำแหละแต่ว่ายายจ๋าก็ไม่ได้หมดกำลังใจหรอกค่ะ สู้ต่อเพราะพี่สาวของยายจ๋านะคะ เคยบอกไว้ว่า เขาชอบปลูก ถ้าเขาจะปลูกเยอะๆจริงๆอ่ะเขาขี้เกียจลากสายยางรดน้ำเพราะเขาก็เหนื่อยมีโรคประจำตัวทำงานประจำไม่มีเวลาถึงขนาดนั้นหรอก ย่าจ๋าบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวจะทำให้ได้ ย่าจ๋าก็พยายามทำให้ได้นะพี่สาวย่าจ๋าก็ ย่าจ๋ามาสวนนี้ย่าจ๋าก็นึกถึงแต่ภาพเช้ามาเนี่ยอย่างวันอาทิตย์เนี่ยถ้าย่าจ๋ามาสายเนี่ยเขาจะหิ้วน้ำรดให้ย่าจ๋าเรียบร้อยแล้ว หิ้วบัวรดใส่เกงขาสั้นเสื้อกล้ามตัวหนึ่งออกมาแล้ว เดินมาก็จะเห็นแล้วว่าพี่สาวบอกเขาบอกรดน้ำแล้วนะ ย่าจ๋าก็บอกเขาบอกไม่ต้องรดแล้วเช้าเนี่ยเดี๋ยวมันรดตอนเย็นทีเดียวเขาก็จะรดให้เขาก็จะมาเก็บนู่นเก็บนี่ไปทำกับข้าวย่าจ๋าก็เลยแบบ ก็คิดถึงเขาเนาะ ถึงจริงๆ ก็เนี่ยค่ะ ย่าจ๋าไม่ยอมแพ้นะพี่สาวย่าจ๋าบอกไว้เลยว่าย่าจ๋าไม่ยอมแพ้ย่าจ๋าก็จะสู้ไปอย่างนี้แหละย่าจ๋าสู้สู้ทุกอย่างอยู่แล้วย่าจ๋าไม่ท้อถอยง่ายๆหรอกย่าจ๋าขาลุยอยู่แล้ว เรื่องใช้แรงงานขอให้บอกย่าจ๋า ย่าจ๋าลุยได้เต็มที่ค่ะแต่วันนี้ย่าจ๋าก็ขอตัวก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาก็เดี๋ยวมาคอยอัปเดตคอยติดตามผักแปลงใหม่2แปลงว่ามันจะเป็นยังไงนะคะก็ดูๆกันไปก็ทุกคนอย่าหมดกำลังใจในการปลูกผักนะคะขนาดย่าจ๋าปลูกมาเป็นปี2ปีเข้าปีที่2แล้วย่าจ๋าก็ เนี่ยค่ะมันก็จะมีฤดูร้อน ก็ปลูกได้ไม่งามแต่ถ้าเกิดมีฝนมาย่าจ๋ามั่นใจเลยว่าแปลงนี้เขียวพรึบเลย ถ้าฝนมาแล้วก็แต่ก็ไม่ได้การันตีหรอกค่ะมันเป็นไม่เหมือนกันทุกรอบมันอาจจะเป็นดินในแปลงเราด้วยที่ว่าใช้ซ้ำมาบ่อยๆ ก็ไม่การันตีทุกเรื่องนะคะก็คือเราต้องเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้การเกษตรไม่มีวันจบไม่มีวันจบที่ตรงนี้ตรงนี้มันมีแต่การปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงและอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงทั้งหมดอาจจะปรับปรุงให้ดี ให้เหมาะกับหน้างานของเราให้เหมาะกับพื้นที่ของเราให้เหมาะกับสภาพอากาศนะคะเพราะฉะนั้นการปลูกผักการเป็นเกษตรกรการที่เราชอบปลูกเราก็ควรที่จะปรับปรุงพัฒนา ไปเรื่อยๆคือปรับปรุงตามหน้างานตามฤดูกาลไปนะคะถ้าปลูกตามฤดูกาลได้จะดีแต่ย่าจ๋าก็ฝืนฤดูกาลนะคะแต่คือความชอบของเราเนาะ แต่เราทำใจแล้วเราพอใจในสิ่งที่ได้ได้แค่นี้เราก็เอาแค่นี้เราไม่ว่ากันนะคะก็คือได้แค่นี้ก็แค่นี้ เราไม่ยึดติดอะไรมากมายนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะเพื่อนใหม่ๆเข้ามาก็ติดตามดูนะคะว่าย่าจ๋าทำอะไรไปบ้างแต่ละวันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเรื่อยๆเลยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ